ค่ะ อันนี้เป็นต้นพันธุ์คัตเตอร์ขาวนะคะ ที่เพิ่งตัดได้ประมาณ 3-4 สัปดาห์นะคะ วิธีการขยายพันธุ์นะคะ เราก็จะดึงเขาขึ้นมาทั้งกอเลยนะคะ ดึงแบบนี้เลยค่ะ เห็นไหมคะ อันนี้คือแม่ค้าปลูกไป1ต้นนะคะ1ต้นก็คือ จะได้ประมาณ10กว่าต้นเลยนะคะ วิธีการขยายพันธุ์ของเรานะคะ ก็จะดึงออกแบบนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ เวลาส่งให้ลูกค้าก็จะมาดึงแบบนี้ส่งให้นะคะ เป็นตอแบบนี้ก็ไปปลูกได้นะคะนี่ค่ะ ดึงแบบนี้ไปเลยค่ะ นี่สามารถเอาไปปลูกได้นะคะ อันไหนคือติดรากก็คือเอาไปปลูกได้เลยนะคะ อันนี้คือคัตเตอร์ขาวสวยๆนะคะ เวลาส่งก็จะส่งแบบนี้เลยค่ะ มีรากนะคะ รากก็จะประมาณนี้นะคะ นี่คือสวยมากเลยนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจทักแชทได้เลยนะคะ หรือว่า ถ้าลูกค้าดูใน YouTube ก็สามารถ ติดต่อสั่งซื้อได้ที่เบอร์โทร 0951890524 นะคะ หรือว่าอีกหนึ่งเบอร์โทรนะคะ 0817086235 นะคะ นี่เป็นคัตเตอร์ขาวนะคะ ตอนนี้ที่สวนพร้อมส่งจะเป็นคัตเตอร์ขาวสร้อยทองแล้วก็ คัตเตอร์ม่วงมาการ์เร็ตไทย มาการ์เร็ตญี่ปุ่นนะคะ นี่ค่ะ ลักษณะดอกของคัตเตอร์ขาวนะคะ ก็จะประมาณนี้เลยค่ะ อันนี้คือตัวที่แก่แล้วนะคะ เวลาตัดก็ตัดเขาชิดโคนนะคะ พอตัดชิดโคนเสร็จแล้วก็รดน้ำ ช่วงเช้าช่วงเย็นนะคะ รอประมาณ 2-3 สัปดาห์นะคะ ประมาณนี้ไม่ต้องใส่ไฟนะคะ เขาก็จะแตกกอแตกยอดสวยๆแบบนี้เลยค่ะ อย่าลืมนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจทักแชทได้เลยนะคะ นี่เป็นคัตเตอร์ขาวสวยๆเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ